เบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ บ่คิดบ่ฝันว่าสิปลูกแตงเป็นหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามพี่น้อง ผู้ใดมีที่มีทางก็ปลูกให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แม่ลาก็ปลูกมาประมาณเดือน เบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตงกำลังออกดอกออกผลพี่น้อง แมลงบ่คอยมากัดกินแตงเฮาเนาะจ้ะเนาะ แตงพี่น้องแตง ใหญ่ไวไวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่ง หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตงกำลังออกดอกออกผลพี่น้อง ปลูกอยากปลูกกินเด้อจ้ะเด้อ จะได้บ่ซื้อ จะได้บ่ต้องซื้อเพิ่น เบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ บ่คิดบ่ฝันว่าจะปลูกแตงเป็นหน่วยเด้อ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เบิ่งแตงเด้อจ้าเด้อ งามพี่น้องงาม ถ่ายรูปหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตงกำลังออกดอกออกผลพี่น้อง เบิ่งความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ แตงพี่น้องแตง ใหญ่ไวไวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่ง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน แมลงบ่คอยมากัดกินแตงเฮาเนาะจ้ะเนาะ ปลูกอยากปลูกกินเด้อจ้ะเด้อ จะได้บ่ซื้อ จะได้บ่ต้องซื้อเพิ่น ปลูกอยากปลูกกินเด้อจ้ะเด้อ จะได้บ่ซื้อ จะได้บ่ต้องซื้อเพิ่น มื้อนี้แม่ลามาสวนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ แม่ลาปลูกบักแตงขาว จั่งใดจั่งน้อยๆแท้พี่น้องเอ้ย น้อยๆเนาะ แตงพี่น้องแตง ใหญ่ไวไวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่ง สวยงามบ่พี่น้อง แม่ลาบ่ทันได้เก็บจ้า บ่ทันพอเก็บพี่น้อง บ่ทันใหญ่พี่น้อง แม่ลาก็หาวัชพืชว่ามีมา สวยงามบ่พี่น้อง แม่ลาบ่ทันได้เก็บจ้า บ่ทันพอเก็บพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิปลูกแตงเป็นหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามพี่น้อง ผู้ใดมีที่มีทางก็ปลูก แม่ลาปลูกบักแตงขาว จั่งใดจั่งน้อยๆแท้พี่น้องเอ้ย น้อยๆเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ทันได้พอเก็บพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ทันได้พอเก็บพี่น้อง แตงพี่น้องแตง ใหญ่ไวไวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่ง สวยงามบ่พี่น้อง แม่ลาบ่ทันได้เก็บจ้า บ่ทันพอเก็บพี่น้อง แม่ลาปลูกบักแตงขาว จั่งใดจั่งน้อยๆแท้พี่น้องเอ้ย น้อยๆเนาะ บ่ทันใหญ่พี่น้อง แม่ลาก็หาวัชพืชว่ามีมา หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แตงกำลังออกดอกออกผลพี่น้อง แตงพี่น้องแตง ใหญ่ไวไวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่ง